วันนี้ฟูจะพาไปไหว้พระใหญ่ที่สุดในประเทศนะคะ หรือใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ2ในโลกค่ะ
ก่อนอื่นนะคะก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งให้ฟูด้วยนะคะ
แวะไหว้บารมีหลวงพ่อสดกันก่อนนะคะ ตามกันมาได้เลยค่ะ
วัดจันทรังษีสร้างเมื่อปี 2446 ภายในวัดจะเห็นพระมหาวิหารจตุรมุข เป็นวิหารที่มียอดบุษบกการ 5 ชั้น สูง 48 เมตร กว้าง 24 เมตร ยาว 33 เมตร
ที่เห็นสิงโตข้างบนนะคะ จะเป็นต้นแบบสิงโตจากศาลไคฟงสหรัฐประชาชนจีนค่ะ ค่อนข้างมีความใหญ่โตมากทีเดียวนะคะ
เดินเข้าไปในพระมหาวิหารจะมีหลวงพ่อสดวัดปากน้ำที่หล่อด้วยโลหะมีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีขนาดหน้าตักกว้าง 6 เมตร 9 นิ้ว สูง 9 เมตร 9 นิ้วค่ะ
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah. 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지.
ซึ่งเราสามารถขอพรด้วยการลูบแก้วเบื้องหน้าของหลวงพ่อสดนะคะ ขณะที่รูปนั้นสามารถอธิษฐานขอพรได้เลยค่ะ
너를 추억만 하게 된 건지 yeah. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다
ขับออกไปไม่เกิน 20 นาทีนะคะ ฟูก็ถึงวัดม่วงแล้วค่ะ ซึ่งทางด้านขวานะคะ ก็จะเห็นหลวงพ่อองค์ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ อยู่ไกลๆค่ะ ซึ่งก็สวยงามมาก วัดม่วงนี้นะคะ สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย พุทธศักราช 230 ซึ่งเคยเป็นหน้าด่านที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาก ต่อมาในปีพุทธศักราช 2310 กรุงศรีอยุธยาก็ได้เสียกรุงให้แก่พม่า จนในวันที่ 8 ธันวาคม 2525 หลวงพ่อเกษมได้มีการธุดงค์ปักหมุดที่นี่นะคะ แล้วก็ปรากฏนิมิตเห็นองค์หลวงปู่ขาวและหลวงปู่แดง มาบอกว่าให้ท่านช่วยก่อสร้างวัดม่วงขึ้นมาใหม่ค่ะ ซึ่งแต่ก่อนนะคะเป็นวัดร้าง หลวงพ่อเกษมได้มีการปั้นองค์พระครอบศิลาขาวและศิลาแดง โดยเรียกนามว่าหลวงปู่ขาวและหลวงปู่แดงจนถึงปัจจุบัน
ตอนนี้ฟูอยู่วัดท่าม่วงค่ะ ฟูกำลังจะพาไปนะคะกราบไหว้พระที่ใหญ่ที่สุดในประเทศค่ะ
เบื้องหน้าคือกลีบบัวที่ใหญ่ที่สุดในโลก ล้อมรอบด้วยพระอุโบสถ ภายในจะมีรูปปั้นเกจิอาจารย์ดังต่างๆทั่วประเทศค่ะ แวะขึ้นไปกราบไหว้พระมหาวิหารแก้วรัตนภาพสุวรรณปรากันก่อนนะคะ ซึ่งมีความงดงามมากประดับประดาด้วยแก้วชิ้นเล็กๆระยิบระยับทั้งภายนอกและภายใน ภายในพระวิหารจะประดิษฐานหลวงพ่อเงิน ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่สร้างด้วยเนื้อเงินแท้องค์แรกของประเทศไทยค่ะ
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back.
หลังจากนั้นเราจะเดินผ่านแดนนรกแดนสวรรค์ซึ่งเป็นรูปปั้นจำลองแดนนรกแดนสวรรค์ค่ะ หลวงพ่อใหญ่หรือพระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่มีขนาดหน้าตักกว้าง 63 เมตร สูงถึง 93 เมตร สร้างเมื่อปี 2552 และนับว่าเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ หลายคนอาจจะมองว่าหลวงพ่อใหญ่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกหรือเปล่านะคะ แต่ตามหลักฐานแล้วนะคะที่ฟูหามายืนยันว่าถ้าเป็นองค์นั่นค่ะ ก็นับว่าหลวงพ่อใหญ่วัดม่วงอ่างทองนี้นะคะ มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ เพราะมีพระพุทธรูปที่ขนาดใหญ่กว่า แต่เป็นทรงยืนนั่นก็คืออุชิคุไดบุสึประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมีความสูงถึง 120 เมตร แต่บางคนก็อาจจะถกเถียงว่า เพราะว่าหลวงพ่อใหญ่นั่งอยู่ ถ้ายืนขึ้นก็ใหญ่ที่สุดในโลกแล้ว นั้นเอาง่ายๆนะคะ หลวงพ่อใหญ่วัดม่วงนี้ฟูให้เป็นพระพุทธรูปองค์นั่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยค่ะ แบบนี้ดีกว่า เดินทางอีกประมาณ 15 นาทีก็ถึงวัดขุนอินทรประมูลกันอีกแล้ว วัดขุนอินทรประมูลวัดแห่งนี้มีความสำคัญมากในสมัยอยุธยา เมื่อคราวเสียกรุงอยุธยาครั้งที่ 1 วัดแห่งนี้ได้ถูกไฟไหม้และโดนพม่าหล่อทองคำนำไปจงองค์พระเป็นสีขาว และได้กลายเป็นวัดร้างอยู่ประมาณ100 ปี จนถึงสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศวัดจึงได้รับการปฏิสังขรณ์ขึ้นมาอีกครั้งด้านข้างจะเห็นขุนอินทรประมูลซึ่งเป็นนายอากรได้ยักยอกเอาเงินหลวงมาสร้างต่อเติมพระและถูกเฆี่ยนจนตาย วัดนี้จึงได้ชื่อว่าวัดขุนอินทรประมูล พระนอนหรือพระพุทธรูปปางสายญาติเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ที่มีขนาดความยาว 50 เมตร สูง 11 เมตร แต่ก่อนนะคะเคยเป็นทองคำและก็เป็นพระนอนที่เคยใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แต่ปัจจุบันนี้ค่ะมีขนาดใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่ 5 ของประเทศไทย พระนอนองค์ใหญ่ที่สุดอยู่ที่จังหวัดแพร่นะคะ มีความยาวถึง 85 เมตร แต่อย่างไรค่ะก็ถือว่าพระนอนขุนอินทรประมูล เป็นพระนอนกลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ เดิมเคยมีพระวิหารค่ะ แต่พระวิหารได้หักพังไม่มีหลังคาและได้โดนไฟไหม้ ความมหัศจรรย์ของพระนอนองค์นี้คือการสร้างพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในสมัยก่อนนั้นไม่ได้เรื่องง่ายเลยค่ะ เพราะวิธีการสร้างในสมัยก่อนเป็นเพียงภูมิปัญญาของชาวบ้าน โดยฐานจะนำอิฐมาวางเรียงกันและนำโอ่นคว่ำซ้อนกันเรื่อยๆ ตั้งแต่หัวไหล่ต่อกันไปจนถึงปลายพระบาทนะคะ ซึ่งสมัยก่อนนั้นไม่มีเหล็กเส้นไม่มีไม้ซุนเป็นเพียงเอาดินมาปั้นเป็นโอ่งเท่านั้น นับว่าเป็นมหัศจรรย์มากเลยค่ะในการสร้างของคนสมัยก่อน ซึ่งก็มาจากแรงศรัทธาล้วนๆเลยนะคะ การกราบไหว้ขอพรจะขอเรื่องการเงินการงาน หากใครรู้สึกว่าดวงตกดวงไม่ดี การงานไม่ดี ถูกกระทำถูกใส่ร้าย ถูกโกง และก็เกี่ยวกับที่ดินนะคะ ก็สามารถมาขอพรพระท่านได้ ขอบารมีกับท่าน และที่นี่เชื่อว่ามีองค์พญานาคด้วยค่ะ เป็นบารมีสิทธิขององค์มุจรินนคราช และองค์ปู่ภูริทัตตนคราช ที่คอยดูแลสถานที่แห่งนี้ ซึ่งเล่ากันว่าที่นี่มักพบงูขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็เลื้อยเข้าไปในประตูด้านหลัง ซึ่งก็มีความเชื่อว่าด้านหลังประตูนะคะ จะเข้าสู่เมืองลับแล
You wanna go out sometime? You don't have to tell me twice. Oh, yeah. Then came the rush of butterflies, trembling and building up from deep inside.
บ่อยครั้งที่คนมาพบเห็นยายแก่ๆบริเวณตรงนี้นะคะ
Feels like love.
ซึ่งก็คอยดูแลที่นี่ หากใครคิดไม่ดีก็มักจะโดนหลอนไปตามๆกัน และเชื่อว่าสามารถขอเรื่องสุขภาพได้ค่ะ
Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong.
เรากำลังเดินลอดใต้โบสถ์นะคะ เพื่อที่จะขึ้นไปชั้น2ค่ะ การลอดใต้โบสถ์นะคะ เพื่อเป็นการปลดปัดสิ่งที่ไม่ดีออกจากร่างกายค่ะ
I don't know for sure, all I know This love is blossoming between us in yellow and indigo. I'll hold it gently in my heart until it's taking over my body.
ภาพวาดพระนอนจะรายล้อมด้วยผู้คนที่มีจิตศรัทธาในการร่วมบริจาคเงินสร้างบูรณะพระนอนและวัดแห่งนี้ค่ะ โบสถ์เก่าแก่สมัยอยุธยาสร้างโดยขุนอินทรประมูล โบสถ์แห่งนี้ไม่ใช่โบสถ์มหาอุดนะคะ แต่ไม่มีหน้าต่าง สมัยก่อนการสร้างโบสถ์ลักษณะนี้เนื่องมาจากสามารถเป็นแหล่งหลบภัยยามมีข้าศึกได้ด้วย โบสถ์แห่งนี้ได้ถูกเผาไหม้ในช่วงเสียกรุงค่ะ ภายในโบสถ์มีหลวงพ่อขาวประดิษฐาน โบสถ์แห่งนี้นะคะ เคยมีเกจิธุดงค์หลายท่านไม่ว่าจะเป็นสมเด็จโตพรหมรังสี หลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่สุดวัดป่ามะขามเฒ่า เคยมานั่งสมาธิที่นี่จึงมีบารมีของเกจิของท่านที่เคยมานั่งกรรมฐานที่นี่ ซึ่งหากสามารถใครมานั่งสมาธิบนโบสถ์แห่งนี้ ก็ขอเรื่องบารมีสุขภาพที่ดินความเจริญรุ่งเรืองและความมีชื่อเสียงค่ะ